โอเคครับ เดี๋ยวจะ ขอ ข้อมูลกันนิดนึงนะเก็บข้อมูลลูกค้าของเรานิดนึงนะ อันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยมาซื้อรถกับเรานะครับผมตอนนี้เรามาส่งรถกันนะครับผมเมื่อวานก็ลูกค้าเนี่ยมาจากเพชรบุรีนะครับผมเดินทาง ไปดูรถนะครับผมที่ร้านนะครับผม
ใช่ เลยตรงไปเลย
<laughs> แล้วก็ไปทำเรื่องกันนะครับผมเมื่อวานตอนกลางคืนเนาะไปทำเรื่องกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
เรายื่นเรื่องกับของ TTB เราส่งไฟแนนซ์ TTB นะครับผม ทำงานก็ถือว่าดีเนาะ
ใช่ค่ะไวมาก <laughs> รวดเร็วทันใจ
<laughs> ก็แล้วก็วันนี้เราก็มาส่งรถกันนะครับผม อ่าฮะอ่าฮะก็ เพราะอะไรถึงตัดสินใจซื้อรถกับเราครับ
ก็ เพราะเชื่อมั่นค่ะในเพจก็มีลูกค้าติดตามเยอะแล้วก็ดูจากรีวิวที่ลูกค้ามาซื้อรถที่เพจอะค่ะที่ร้านก็คือ
อืม
มีความมั่นใจแล้วก็มาดูรถ ก็คุยราคากับพี่เขาแล้วก็พี่โอเค
อืม
ราคา
ง่ายไหม
พี่ง่ายมากแล้วก็มีส่วนลดให้แบบพิเศษเลยคือคุยกันง่ายสามารถแบบตัดสินใจได้ง่ายไวทันใจได้เลยค่ะ
อ่า ครับผม ขั้นตอนของเราก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม
ใช่ค่ะไวมาก
แล้วโทษทีครับติดตามในเพจเรามานานยัง กี่วัน
ก็ เพิ่งเอาจริงๆคือแค่ search ดูใช่ค่ะ search วันนั้นเลยวันนั้นคือแบบหา
search search วันนั้นเลยใช่ไหม search เมื่อวาน
ดูรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาดูรถตามเต็นท์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบพอดูเราดูเสร็จแล้วก็เลยกะว่าเออเลย search ดูแล้วก็ไปดูรถที่ราชบุรีแล้วก็เจอโทรถามก่อนว่าแบบมีรุ่นนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปดูรถแล้วก็ไปดูรถว่าเออรถสวยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอเคดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็ตรวจเช็คยศได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อื ม อืมอืมอืม เล็งเล็งเป็นรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยไหม CX-5 เนี่ย
ใช่ตอนแรกเล็งไว้สองรุ่นค่ะ
รุ่นไหนบ้างครับ
ค่ะก็จะเป็นเป็นตอนแรกมีเบนซ์กับรุ่นนี้ค่ะ
รุ่นไหน อื
แต่ว่าในใจเทมารุ่นนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ม อื ม
ก็เลยโอเคก็เลยตัดสินใจว่ารุ่นนี้ แล้วมีรุ่นนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้ไปดูร้านอื่นๆมาบางอย่าง
ไปดูเหมือนกันค่ะ
มาไปดูมาประมาณกี่ที่
ใช่ค่ะโอ้หลายที่เหมือนกัน <chuckles> หลายที่ประมาณเกินค่ะ
สี่ห้าที่ได้ไหม เกินไปดูเกินมาสี่ห้าที่เนอะแต่ว่าก็มาจบกับเรานะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าดูรถแล้วก็ถูกใจ
ใช่ถูกใจแล้วก็
นะครับผม ทำเรื่องเลย
ใช่ค่ะทำเรื่องเลยแล้วพี่ก็ให้ราคาโอเคตัดสินใจได้ง่ายอะไรเงี้ยใช่ใช่ตัดสินใจได้เลย
อืม ตัดสินใจได้เลยนะครับ ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็แบบมั่นใจแล้วก็พี่ก็บริการดีอะไรเงี้ยค่ะบริการดีแล้วก็มั่นใจในตัวแบบพี่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับขอบคุณมาก
ตัดสินใจซื้อค่ะ
ครับถ้ามี10คะแนนเต็มเนี่ยให้ร้านมานะรถบ้านเรากี่คะแนนครับ
ก็ ถ้าให้เลยก็ ให้ประมาณ9 ถึง 10อะค่ะใช่
ให้เก้าก่อนเนาะให้เก้าโอเคเอาไว้ใช้ก่อน
ใช่ค่ะให้เก้า ใช่ค่ะ เอาไว้ใส่ก่อน
<laughs> โอเคก็ประมาณนั้นครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย